สวัสดี วันนี้จะมาสอนการสมัครกระเป๋าเงินดิจิตอล bitkub อย่างละเอียด เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดปี 2021 ให้เลี้ยวลงข้างล่าง แล้วกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ พอเข้าสู่หน้านี้แล้ว ให้กดตกลง แล้วให้จอดทำการกรอกอีเมล และตั้งรหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านจะต้องประกอบด้วย อักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ตัวเลข และตัวอักขระพิเศษ เช่นชาร์ปแวกวัสเจรีเปอร์เซ็นต์แล้วกดปุ่มลงทะเบียนระบบจะส่งอีเมลมา ให้กดเลี้ยวขวา เข้าไปยืนยันอีเมล ที่ bitkub ส่งมา แล้วกดลิงก์ยืนยัน account หลังจากนั้น ให้เข้าระบบเพื่อทำการยืนยันตัวตน ในระดับที่ 1 แล้วเดินไปหยิบบัตรประชาชนมา เพื่อทำการยืนยันตัวตน กดเลือกบุคคลสัญชาติไทย และกดไม่ใช่บุคคลสัญชาติอเมริกา กรอกข้อมูลทั่วไป ชื่อ นามสกุล ที่เป็นภาษาไทย และชื่อ นามสกุล ที่เป็นภาษาอังกฤษ ระบุ วัน เดือน ปี เกิด แล้วเลือก เพศ กรอกเลขที่บัตร ประจำตัว ประชาชน และเลขเลเซอร์ หลังบัตรประจำตัว ประชาชน เสร็จแล้วให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ โดยไม่ต้องใส่เลขศูนย์นำหน้ากรอกที่อยู่ ตามบัตรประชาชน อันไหนไม่มีก็ไม่ต้องกรอก แต่ถ้าไม่ได้อยู่ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนให้ กดวงกลม แล้วใส่ที่อยู่ ที่สามารถติดต่อได้ เช่นที่ทำงาน ห้องเช่า เสร็จแล้วกดบันทึกข้อมูล ขั้นตอนต่อไป ให้ท่านระบุ แหล่งที่มาของเงินทุน เช่น ทำงานบริษัท อาชีพอิสระ หรือนักศึกษา และแม่บ้าน ระบุช่วงรายได้ ว่ามีรายได้เท่าไหร่ ไม่มีผลต่อการอนุมัติ ตอบให้สมเหตุสมผล ตอบแบบสอบถาม ด้านการเงิน และการใช้จ่ายประจำ รับรองข้อมูล ที่ได้ส่งให้แก่ทาง bitkub ว่าถูกต้องเป็นจริง และยินยอมทำตามเงื่อนไขที่กำหนดทั้งหมด ขั้นตอนสุดท้ายนำบัตรประจำตัว ประชาชนมา ถ่ายหน้าบัตรประชาชน และถ่ายหลังบัตรประชาชน เสร็จแล้วให้เตรียมถ่ายใบหน้าของตัวเอง โดยการยื่นใบหน้ามาให้ตรงกรอบ แล้วถ่ายใบหน้าของตัวเอง เมื่อรูปใบหน้า อยู่ในตำแหน่ง ระบบจะเก็บภาพให้อัตโนมัติ และยื่นข้อมูลการยืนยันตัวตน ที่กรอกมาทั้งหมดให้อัตโนมัติ จากนั้นระบบจะพากลับสู่หน้าโฮม หลังจากนั้นทาง Bitkub จะแจ้งว่า บัญชีของท่านอยู่ระหว่างการตรวจสอบ อาจใช้เวลาภายใน 30 วัน เนื่องจากมีการส่งการยืนยันตัวตนเข้ามาเป็นจำนวนมาก ถ้าหากบัญชีของท่านได้รับการยืนยันจะมีอีเมลของทาง Bitkub ส่งไปให้ท่านนึกถึง บิตคอยน์คิดถึง Bitkub แพลตฟอร์ม ซื้อ ขาย บิตคอยน์และ cryptocurrency อันดับหนึ่งของไทย ฝากกดติดตาม ช่องสิริ สอนหารายได้ออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ